ซื้อของเข้าบ้านนะครับวันนี้แล้วก็มาเอา ยอดมะกะถิน ไปให้ยายซ่านะครับ โอ้คือเดี๋ยววะ เด็ดเด็ดเด็ดเร็ว คือเร็วคือเร็ว นี่ มันจะไปต้มใส่ปลาครับ โอ้ ยอดแก่ๆโอ้มีตะกะแตนพร้อม ตะกะแตนด้วย แดดแจ่มมาก ผักเกษตร โอ้อยู่สูงจังนะ
ก็เกี่ยวลงมา มีดก็บ่เข้า ได้ไหม
เขาเรียกเหล็กแปรนะฮะ
สองสาม
เรื่อยๆ
หมดยัง
ไปข้างใน กินดีขนาด เอาอีกนิดหน่อย ไปขึ้นรถได้
มีไหม
ไม่มีใบ เดี๋ยวนะ
นี่ไง นี่ไง ต้นนี้ไง
โอ้ยชุดกับบริใส่มา ลืมเลย ลืมเลย
ยังไม่เฮ็ดอีหยังนี่
มาเฮ็ดอีหยังจังซี่ เนี่ย
นู่นนู่นเธอ
นี่ยังเลยครับ
พ่อไป
สูงเลย โอ้สูงเถอะวะ นี่ ต้นนี้โอเคเลย
เออว่ะแม่น เธอต้องตัดแล้วก็ลากลงมาเลยเหรอตัดโคนมันน่ะแล้วก็หญ้าลากมันลงมา นี่ไว้กัน ค่อยหอบเธอเดียว
นั่นละ แพ็คใส่กระปุกอย่างดีโอ้กระปุกก็งามตลอดจักรุ่น
สอง
สอง
ผู้เจ้านี่สั่ง3 ลูก
บ่ แพ็คของส่งนะครับ ใส่กระปุกมันเป็นเท่าไหร่ก่อน120
ถ้าใส่กระปุกน่ะ120
อันนี้อันเมื่อวานเนี่ยอันละ100อันละ50
ออนไลน์มันต้องกระปุกชัวร์เพราะว่ามันจะแตก ได้หมด
กระปุกสวยงาม
ได้หมด
ได้
ยัดเยียด
ยัดเยียดเลย แพ็คเตรียมรับครับ อันนี้จังสีเพิ่นจังสีบ่บวกค่ากระปุกนี่50 100ธรรมดาเนี่ย ออเดอร์เยอะบ่มาเนี่ยว่าปานใดบ่กำลังเข้ามาเรื่อยๆบ่
กำลัง
นี่ยังลูกศิษย์มาจากทางไหนนี่ บ่ บ่ เว้ยอิ่มแม่แต่มื้อเช้านี่ กะสิพุ่นแล้วนอน ตื่นขึ้นพุ่นแล้วคันบ่ได้ไปกรีดยาง ทั้งหน้าร้านและออนไลน์เด้ พอดีติดถนนพอดีเนาะแล้วเขาบอกไปตั้งซะมื้อนี้
ตั้งยังคนขายสิหนีแล้ว
<laughs> ใส่ได้อยู่บ่เนี่ยท่าเมื่อกี้น่ะแม่ ท่าเมื่อกี้ไหมท่านี่แม่
ต้องบังคับเลย บังคับเลยแตกเลย
นั่นดิก็บังคับนิดเดียวนึง จะคอง อันนี้ก็เจ็บติดแล้ว
เจ้านี้สั่งสองกล่องแต่ว่า
อีหยังก็ได้อันนี้มางามแต่ ไปเอามานำร้านบ่ให้ซื้อมา
นี่ของเธอได้ยิน
บ่
นี่เป็นของบริษัท
แม่บ้านครับเป็นแม่บ้านเต็มตัวแล้วบ่
เต็มตัวตื่นขึ้นมากินอาหารคุณยังไม่ได้ล้าง
<laughs> แม่บ้านกับอีหยัง
ขายปลาแดก
เขาขายปลาแดกขายน้ำจิ้มโอ้เดี๋ยวจะได้ส่งอันสูตรอันเรียนมาอยู่เด้อเดี๋ยวเตรียมวัตถุดิบเด้อไปแต่เฮ็ด
โอ้ย เตรียมไก่เธอละบ่
กับมันก็บ่มีหลายอย่างหรอกนี่เดี๋ยวเปิดสูตรใหม่เปิดตัวเลยยายซ่าสูตรสอง น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
โอ้ยมีสูตรสองบ่
เออเอาแบบง่ากับแบบ อันนี้เนาะแบบกระเทียมถึงอันนี้มันก็สองแบบเด้
ลูกค้าบ่ค่อยมักงา
เอาก็ลองเบิ่ง
ลูกมักบ่
บ่รู้นี่ให้มันก็บ่มักมื้อนั้นให้ไปกินให้มันก็ยังแซ่บอยู่
บ่
ลองเบิ่ง คนมักหลายแนวเนาะ เฮ็ดหยังมื้อนี่สิเฮ็ดอิหยังเนี่ย
สิปลูกผักนี่ดิซื้อมาแล้ว
ผักอิหยังใส่มาเบิ่ง
อันนี้ถั่วฝักยาว ไอ้บ่แม่นถั่วพุ่มเฮาต้องหาข้างเนี่ยผักอีตูซื้อผัก
เป็นหยังเอาไว้ลดน้ำดินบ่
เอ้ามันเป็นพุ่มมาแล้วเป็นหมากเลยบ่ได้ใส่ข้างไหม ผักอีตูซื้อ10 บาทคือได้3ยอด ความอุดมสมบูรณ์
อันนี้ผักอิหยัง
นี่ผักกาดดอกเนี่ย ไปจั่น
เดี๋ยวอยู่หลังบ้านเฮาก็พอมีอยู่ครับกะหล่ำที่ปลูกไว้แต่พุ่นละ กะหล่ำมันหน่วยไงล่ะนี่มันเอาได้ไปนี่ เต็มมือหน่วยบักใหญ่หนึ่ง ซ้ำใดยังเต็มที่ซั่น โอ้ เด็ดถิ่มกระพ้องกันครับ ใบมัน พริกเขางามแล้ว อันจุ่มน่ะมันบ่สุก มันอันนั้นไหม มันคือยังมันหนอนกินแมงกินมันบ่ ไปเด็ดเลยเด้อ ขนาดนั้น หลังบ้านเฮา ยายซ่าไปจัดการเรียบร้อยแล้ว ข้างหลังนี่ เริ่มเปลี่ยนแล้ว นี่ต้นเงาะ ต้นเงาะ หลังบ้านเดี๋ยวก็เต็มแล้ว เราอยู่ว่างๆ อันนี้ก็เงาะ เงาะโรงเรียน นี่พริก สิสุกก็บ่สุก มันมีเน่าพร้อมบ่เดี๋ยวนี้ แต่มันก็พอ ก็สิได้กินหมากสุก อันนี้ผักอีเลิศ ไปละ ไปหยอดน้ำกรดละ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
เดี๋ยวหนูขับรถไป จะเตรียมอุปกรณ์ไปให้
กล้วยไปกินกันนะวะ
บ่คุ้มเลย
ฮะ บ่คุ้งยังจะไปกินเอากล้วยนี่แหละไปกิน กินไง หมากหนึ่ง ไปอยู่ปะ ไปหยอดน้ำกรดเบิ่งอยู่ปะ บ่ บ่
บ่ให้ระวัง เดี๋ยววางก่อน